มา ขอถ่ายคลิปหน่อยครับ ใส่รองเท้าแดงแปะเลยเนาะ เดินว่อนเลย นี่ครับมึนมากๆครับ เดินใกล้เลยนะฮะ นี่นางตกปลาอยู่มันก็มา กินอาหาร อืมเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเอาอาหารให้ ไป เห็นไหมวะไม่เห็นอีก ไปละไปไกลละ ไปไกลละไปนู่นละ จะเดินมาไหม เดินมาไหมเนี่ย เออ นกพิราบนี่มึนจริงๆเลยนะ เห็นไหมเห็นที่โยนไว้ให้ไหม เห็นไหม ไม่เห็นเออเห็นเว้ย อ่ะเดี๋ยวเอาให้อีก เออเห็นเว้ย เอาไป เอาไปกิน ปึ้ง อร่อยไหม กินน้ำด้วยนะติดคอตายนะ อืมที่เจอเลย โยนลำให้มันกิน <laughs> เอากินใหญ่เลยเว้ยอร่อยอร่อยอู้อร่อยเลยอร่อยจังเลยติดคอมันเลย <laughs> เออกินน้ำด้วยเออกินน้ำ แหม นี่ครับ วางคันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดครับผม หมายสวยๆครับ นี่ นี่ หมายไตเปครับผม ลำ ไตเป้ลำตะคอง ผมจะอยู่ อ่าแพที่สามครับผม ด้านบริเวณนี้ครับ ป่าเขา นำเราไปครับผม <coughs> แสบคอนิดๆครับ นี่เจ้าตัวนี้ก็ไม่กลัวเลยครับ คนจะเดินไปเดินมาไม่สนครับ กูจะหากินแถวนี้ครับ อืม โคตรมึนเลยอะ
เช็คเอตัวดับ
หืม
นักคอย
อ๋อ hardcore hardcore มากๆเลย ดู นี่ครับบรรยากาศ ครึมๆหน่อยครับผม ฝั่งจะมีหมอกครับผม ด้านหน้า ใครเคยมาตรงนี้บ้างครับ เป็นทิวทัศน์ที่ดีเลยครับผม อาทิตย์ออกแล้ว อันนี้ก็เขาก็ลงเบ็ดไป หลายคันเลย <coughs> เสียงแหบๆดูดิมันจะเป็นไงดูดิเอาดูโอ้ดู เหมือนจริงๆอะ ดูดิ เหมือนมากๆเลยมันกินอะไรไปก็มา โอ้จอเลยดูดิ เอา เอา ดูมันดูมัน เหมือนจริงๆเลยเอา โอ้ เอา โอ้ตัวเดียวด้วยมีตัวเดียวใส่รองเท้าสีแดงอ่ะ เอาดูดิมันมันจะมาถึงไหนเอา เอา ถ้ามันกินเหยื่อกูกูจะให้มันกินเหมือนกันอ่ะเอา เอามา มาดูดิ ของมึนของมึนโอ้ อร่อยไหมกินลำอร่อยไหมอร่อยอร่อยโอ้ยกลัวกลัวกลัว โอ้กลัว ทีนี้มากลัวถูกแล้ว นี่ Channel The Sun ครับผม ไอ้ อืม โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ